หล่อและหลอมอัดแรง
เหรียญหล่อและหลอมอัดแรง
คือตัดเป็นอัดแรงอย่างเดียวพอ
อัดแรงเลยจบ
อัดแรงให้ชัดจบ
อัดแรงให้ชัด
ใช่อัดแรงให้ชัด แค่นั้นเอง
เป็นวิวัฒนาการในการทำให้เหรียญชัดขึ้น
อัดแรงลงไปให้ชัด ใช่
ในยุคนั้น
เหรียญหล่อยังไงมันก็ทำไม่ได้
หล่อและหลอมอัดแรงว้าว
ดูจากด้านข้างก็ได้มันความจริงมันมีเทคนิคดูอยู่
ชื่อเท่ดีนะ <laughs> ครับเป็นศัพท์ที่เทคนิคดี <laughs> ชื่อเพราะ
ก็มันเป็นเรื่องจริงไงมันเป็นเรื่องจริงส่วนใหญ่เป็นหลงกันว่าพอหล่อเสร็จหลอมเสร็จแล้วไปปั๊มเลย
<laughs> ครับ อืม อ่า
มันขาดไปนิดนึง
ขาดไปนิดนึง
ขาดไปนิดนึง ไม่สงสัยแล้วว่าทำไม ไอ้หล่อและหลอมอัดแรงเนี่ยที่เขาเรียกเหรียญปั๊มปั๊มปั๊มอ่ะ
อ่า
ทำไมด้านข้างมันเรียบสวย
ครับ
มันเป็นวิทยาการในการทำก่อนแล้วกัน
อ่า
ถึงบอกคุณต้องเรียนรู้วิทยาการจากหล่อมาหลอมอัดแรงแล้วมาปั๊มกระแทก
ครับ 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 ครับ
ปั๊มกระแทกก็มียุ่งของเขาอีก
ครับ
เปลี่ยนแปลงไปตามวิทยาการเทคโนโลยี
ครับ
วิทยาการในการทำ มวลสารในการทำพระ
อ่าฮะ
และวิทยาการในการ วิทยาการในการทำให้คมชัด
ครับ
เอาสองอย่างนี้ก่อน
อ่า แล้ว เฮียเอาตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูเนี่ยมีเหรียญอะไรบ้างเนี่ยไล่ไปทีละเหรียญอะไรเงี้ย
ก็เหรียญหลักแจวใช่ไหมที่บอก2414ที่บอกเหรียญประวัติศาสตร์อ่ะใช่ไหม
อ่าครับ
ทำสมเด็จโตด้วย
ครับ
แล้วก็เหรียญ จักรพรรดิมาลา
จักรพรรดิมาลาอันนี้เหรียญที่เป็นเหลี่ยมๆแฉกๆอย่างนี้เหรอเฮีย
เนี่ยแหละ เหรียญสัตตพัฒมาลา สัตตพัฒมาลา
ที่มาที่ไปยังไงทำไมต้องทำเหรียญแบบเนี้ย
ไปเปิดประวัติเอา
คร่าวๆ อ่า
<laughs> ไปเปิดประวัติดูแล้วกัน
โหสวยนะ
สร้างตอน 241สร้างตอน2424
2424
มีห้าพระองค์อยู่ในนั้นเลยใช่ไหมรอ1ถึงรอ 5มี 5 พระองค์
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะรอหนึ่งถึงรอห้า
ใช่เหรียญสัตตพัฒมาลาทำตอน2424ความจริงเขาจะทำแจกในตอนฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ100
อื ม
ปีนะ
ครับเฮีย
งั้นเหรียญต่อไปเนี่ยนี่เลย เหรียญที่ระลึกฉลองวัดพระแก้วและสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ100 ปี
เดี๋ยวนะเหรียญใหญ่ๆเนี่ยนะคือเหรียญอะไร
เนี่ยแหละ นั่นเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ร5เป็นรูปท่านอ่ะนั่นร5ฉลอง100
อ๋อ
ปีอ่ะรัตนโกสินทร์เนี่ยทำตอน2425 คนดูมันเหมือนกันไหม
อันนี้เป็นวัดพระแก้วใช่ไหม
ใช่ก็ฉลองวัดพระแก้วไง
เออ
แล้วคุณดู เนื้อโลหะ แล้วก็ดูวิธีการในการหล่อและหลอมอัดแรง เทียบกับเหรียญแจว
ครับ
เทียบกับเหรียญสัตตมาลาและเทียบกับ เหรียญนั้นเอา3เหรียญนี้ก่อนนะ
ครับเฮีย
เหมือนกันไหม
อื
แล้วคุณว่ายุคนี้ทำได้ไหมถามง่ายๆอ่ะคุณคิดว่ายุคนี้ทำได้ไหม
ม โอ้โห
กระแทกไงให้เหรียญด้านข้างเป็นอย่างนั้น ปั๊มยังไงให้เหรียญด้านข้างเป็นอย่างนี้แล้วผิวเป็นอย่างนั้น
มีรอยตัดด้วยนะ
มันก็ต้องมีบ้างแหละหล่อและหลอมอัดแรงคุณอย่าลืมเป็นแฉกคุณว่าบล็อกแฉกทำง่ายไหม
อ๋อสำหรับบล็อกนี้
แต่ไม่พูดไงว่ามันจะทำไงเป็นแฉก
เอ้ยแล้วข้างหลังมีรูรูห่วงห่วงนี้คืออะไรครับ
ก็ทำห่วงไปนิดนึง ทำห่วงไปนิดนึง
ทำห่วง อ๋อสำหรับ
น่าจะอย่าลืมว่าเป็นเขาท่านจะแจกตอนฉลอง100 ปี
อื
เป็นเหรียญที่ท่านจะแจก
ม แล้วการแกะนี่เขาใช้อะไรแกะเนี่ยเฮียทั้งสามเหรียญเลย
ช่างมันเถอะแต่ว่ารู้ว่าบล็อกสมัยก่อนแกะมือแล้วกัน
แกะมือ
แกะมือไม่ได้ไฟฟ้าไม่มีไฟฟ้า
ไม่ใช่บล็อกเหล็กรางรถไฟ
คนละบล็อก
ไม่ใช่พระเครื่อง
คนละบล็อก
อื
คนละบล็อกนี่เหรียญที่ระลึก
ม
เดี๋ยวบอกเหล็กแล้วไฟเดี๋ยวก็ ปัญญาอ่อนอีก
<laughs>
เพราะฉะนั้นนี่คือบล็อกของกองกษาปณ์ศรีธิการ
ตัวหนังสือก็ใช้มือแกะใช่ไหมฮะ
อ้าวสมัยก่อน handmade อย่าลืม2415 2414 2424
ครับ
วิชาการตอนนั้นน่ะ
อืม
มันยังไม่มีไฟฟ้าแบบ คือทั้งตัวหลอมโลหะทั้งหล่อโลหะทั้งตัวขึ้นรูป
ครับ
ยุคเดียวกัน
อืม
ยังไม่สมัยใหม่แล้วกันแต่อย่าลืมว่าตอนนั้นยุคนั้นน่ะสุดยอดแล้วนะ
ครับ โอ้โห
ใช่ไหม
ครับ
อ่ะเหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญเนี่ยเหรียญประวัติศาสตร์อีกเหรียญหนึ่ง
ประวัติศาสตร์อีกแล้ว
เหรียญประวัติศาสตร์ทุกเหรียญประวัติศาสตร์หมดแหละแต่เหรียญเนี้ยโดยส่วนตัวไงชอบ
อ๋อแต่ละเหรียญมีประวัติศาสตร์หมด ทำไมเฮียงชอบ
อ่ะกรมพระยาปวเรศเป็นเหรียญกรมพระยาปวเรศ
มีทำไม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 เฮียถึงชอบเลยล่ะ พญา
กรมพระยาปวเรศตอนปี2434 ทันท่าน
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นเหรียญที่โอ้โหถ้าพูดกันจริงนะ มันเป็นเหรียญที่สร้างในวาระที่กรมพระยาปวเรศได้เลื่อนขึ้นเป็นสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศก็เหรียญเลื่อนน่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเนี่ยเหรียญเนี้ย อาจจะถือว่าเป็นเหรียญพระ เหรียญแรกของประเทศ
เหรียญพระ
อ้าวก็เหรียญกรมพระยาปวเรศไง ใช่ไหม
อืมแต่ด้านหน้ามันไม่ใช่เป็นรูปพระนะเฮีย
ถือว่าเป็นเหรียญกรมพระยาปวเรศ ก็เหรียญอัฐบริขารไง
ก็ใช่ไง
ประวัติศาสตร์ก็มีบอกแล้วว่า2434สร้างเป็นเหรียญเลื่อนของกรมพระยาปวเรศ
อ่า
ร.5ท่านทรงสั่งสร้าง
ครับ
ในวาระที่เป็นเหรียญเลื่อนขึ้นเป็นสมเด็จ
เป็นสมเด็จ
ใช่
เฮียลองว่าลองเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบคร่าวๆดิ ท่านพญากรมปวเรศเนี่ยมีความสำคัญยังไง
โอ้โห
แล้วท่านสร้างพระเครื่องเยอะเหมือนกันนะ
ก็อย่าเพิ่งไปพูดเยอะเลยเอาแค่เหรียญตรงนี้ก่อนแล้วกัน
อ่าอ่าอ่า
ยังไม่ต้องไปถึงรูปไอ้
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
กิ่ง เอาไว้ทีหลังเลยเอาทีหลังเลยเอาเหรียญก่อน
ในคลิปต่อๆไป เอาเหรียญก่อน
เหรียญเนี้ยถือว่าเหรียญประวัติศาสตร์เป็นเหรียญพระเครื่องเหรียญแรกของประเทศไทยก็ได้ก็ว่าได้
ครับผมต้องจับแบบระวังเลยนะเนี่ย
จับขอบจับให้เป็นต้องจับขอบ ถือว่าเป็นเหรียญพระเครื่องเหรียญแรกของประเทศไทยก็ได้ที่มีประวัติศาสตร์
<laughs> ครับ อ่าฮะ
2434มีเก่ากว่านี้ไหมเหรียญพระ
ผมไม่ทราบแต่เฮียก็บอกว่านี่ก็น่าจะเก่าแล้ว
ก็ตามประวัติศาสตร์ตาม
ที่เป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนาใช่ไหม
เรื่องของเหรียญพระสงฆ์เอา
อ่าอ่าอ่า
เหรียญพระสงฆ์
อันนี้ต่อให้เป็นตัวแทนก็แล้วแต่เป็นสัญลักษณ์ก็แล้วแต่
เหรียญพระสงฆ์อ่ะ เหรียญพระสงฆ์เหรียญแรกของประเทศไทย
อ่าฮะ
ถือว่าอย่างนั้นก็ได้ไหมล่ะ2434มีเก่ากว่านี้อีกไหม
ครับ
ใช่ไหมกรมพระยาปวเรศ
อืม ครับ
เป็นเหรียญเลื่อนด้วย
อืม
เป็นสมเด็จอ่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ก็ได้
แสดงว่าเหรียญเนี้ยก็คือไม่ใช่แค่ปั๊มเหรียญมาเป็นที่ระลึกอย่างเดียวอาจจะมี
อย่าใช้ความปั๊มที่
นิมนต์พระสงฆ์มา
ก็ประมาณนั้นแหละ
เออ
ทำพิธีอ่ะ
ขอโทษผมอาจจะใช้คำว่าปั๊มผิดผิดผิดขอโทษครับก็คือหล่ออัดแรงแล้วกันเออเป็นศัพท์เทคนิคจริงๆไม่งั้นปั๊มจะสับสนกัน
หล่ออัดแรง หล่ออัดแรงในยุคนั้นยังไม่มีปั๊ม อย่าใช้ว่าปั๊ม
ครับ
หล่ออัดแรงยังไม่มีปั๊ม
ครับหล่อหรือหลอมอัดแรงแล้วกัน
หล่ออัดแล้วอ่ะหล่อหลอมอัดแรงก็ได้
อ่า
หรือไม่ก็หลอมหล่ออัดแรงหล่อหลอมก็ได้หมดแหละ
ได้หมด
หล่อหลอมอัดแรงก่อนที่มีเครื่องปั๊มกระแทกเป็นเครื่องจักรยุคใหม่
ครับเฮีย อ่าฮะ
มันมียุคของเขาอีกพอหมด
อื
จากหลอมอัดแรงเนี่ย
ม
มันก็จะเป็นยุคใหม่แล้วที่ปั๊มกระแทกแต่ว่าเอาไว้เขาว่าทีหลังเอาทีละเรื่องทีละเรื่อง
ครับเฮีย
เอาเป็นว่าความรู้วิทยาการเนี่ยมันจะเริ่มจากในวังในพระนครใช่ไหม
ครับ
แล้วมันกระจายไปภูมิภาค
ครับ
คุณคิดว่าอ่ะในเมื่อวิธีการตรงนี้มันมีในวังแล้วในยุคแรกๆ
ครับ
แล้วถามว่าท่านส่งต่อความรู้ไป หลายๆที่ได้ไหม
อืมได้
วิธีการเปลี่ยน แต่วิธีการพวกนี้ก็จะไปกระจายไปให้ชาวบ้านแล้วใช่ไหม
แต่ผมเชื่อว่าเหรียญที่แนะนำมาเมื่อสักครู่เนี้ย ผมว่ามีไม่เยอะหรอกเพราะว่าในยุคนั้นยังมีทาสมีอะไรอย่างเงี้ย
ทาสก็ท่านก็ค่อยๆค่อยๆทรงเลิก
ไม่นั่นแหละ
แต่ประกาศเลิกตอน 2418
แต่เหรียญเนี้ย คนทั่วไปคงไม่ได้ง่ายๆฉะนั้นการผลิตก็คงไม่ได้เยอะอะ
ก็ไม่รู้แล้วกันเพราะมันไม่มีประวัติไงว่าสร้างกี่เหรียญ
ใช่ไม่มีในประวัติไง
สร้างกี่เหรียญไม่มี
ก็ใช่ไง
เพราะฉะนั้นก็ดูว่า มันเข้ากับความรู้เข้ากับวิทยาการเข้ากับเนื้อหาสาระที่เราเรียนรู้กันไหม
ครับ อืม ก็ถือว่าเป็น rare item อีกนะเนี่ยถ้าสำหรับคนอยากจะเก็บเหรียญ
ก็เหรียญที่ระลึกอ่ะ
ที่ระลึกรวมถึงมีพลังพุทธานุภาพด้วย
มันเป็นปกติอยู่แล้วเราเป็นคนชาวพุทธอ่ะก็ต้องเชื่อในพุทธคุณ
ครับ อื
อะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วแต่เรามาเรียนรู้ว่าวิทยาการแบบนี้
ม อ่า
มันเป็นวิทยาการที่เราเรียนรู้แล้วเราทำให้เราเป็นเห็นจริงว่าเฮ้ยเหรียญแท้เป็นแบบนี้
ครับ ก็คือมีเหรียญหล่อและหลอมอัดแรงในยุคนั้นแล้ว
มีซีก็มันเห็นอยู่ตรงหน้านี่ไง
อ่าเราจะไม่ใช้คำว่าเหรียญปั๊มอ่า
ยังไม่ถึงวิธีการปั๊มแล้วกันเอ้า
อ่าใช่ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวจะคนดูคนฟังจะสับสนอ่าโอเค
ไม่เข้าใจ อะไรก็ปั๊มอะไรก็ปั๊มมันไม่ใช่
สุดท้ายก็จะบอกว่าเก๊ทำไม <laughs> ไม่ใช่ <laughs> อ่ะต่อไปเหรียญสุดท้ายของวันนี้อะครับเฮีย
ก็เหมือนกันไงเหรียญมือกับเหรียญเป็นเหรียญอ
ยุคเดียวกัน
อกวาระเดียวกันแต่ออกสองแบบเป็นเหรียญอัฐบริขารกับเหรียญมือ
วาระเดียวกันยุคเดียวกัน อ่า
ดูฟอนต์ข้างหลังเป็นเหมือนภาษาจีนใช่ไหม
ครับ คนจีนเป็นคน
น่าจะช่วย
ช่วยนะ
เพราะอย่าลืมว่า แถวนั้นเยาวราชสำเพ็ง
เป็นภาษาไทยแต่ว่าฟอนต์ออกเป็นภาษาจีน
ฟอนต์เป็นเอาภาษาจีน เหรียญมืออย่าลืมว่าตามคติความเชื่อ
โหแล้วมีเส้นขีดขีดขีดขูดขูดโอ้โห
ก็ handmade แกะมือไงอย่าลืมบล็อกสมัยก่อนเนี่ยแกะมือ ใช้มือแกะ
ครับ
แกะด้วยมือ
อ่าฮะ
แต่เราไม่ต้องรู้เลยว่าแกะจากอะไร เอาไม่ต้องรู้ขนาดนั้นหรอกดูให้เป็นก่อนว่าเหรียญแบบนี้แกะมือมันเป็นยังไง
อ่าแล้วมีห่วงบนล่างด้วยเชื่อมใช่ไหมเฮีย
ต้องเชื่อมสิ
เราก็ใช้อะไรเชื่อมถามคำถามเดิมนี่แหละ
ก็ทองกับเงินเนี่ยแหละตัวประสานโลหะในยุคนั้นนะเนาะ
อืม
คุณดูให้เป็นก่อนว่าหล่อและหลอมอัดแรงมันเป็นยังไง
ครับเฮีย อ่าฮะ
คุณแยกไปแล้วเหรียญหล่อมันง่ายหล่อมันง่าย แต่อย่าลืมว่ายิ่งง่ายนะ มันอยู่ที่เป็นกับไม่เป็นดีกว่าอย่าบอกว่าง่ายเลย
ครับเฮีย
ดูให้ออกยิ่งวิทยาการมันก้าวหน้า ของที่ทำเทียมมันก็ก้าวหน้าตามความรู้ แต่มันมีจุดอีกถ้าคนเป็นนะต่อให้เขาทำเนียนให้เหมือนไงมันก็ไม่ได้
เทคนิคก็วิวัฒนาการในการจัดสร้างเหรียญ
แล้วอย่างเงี้ยคุณว่าหลอมอัดแรงอ่ะเอาค่าออกไซด์ลงมาต่อให้คุณรู้ส่วนผสมอ่ะ คุณจะทำได้ไหม
ก็เก่าไม่ถึงโลหะไม่ได้
ใช่ ใช่โลหะมันไม่ได้
อ่ะถ้าสมมุติว่าเขาไปใช้ อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นของโบราณโลหะโบราณที่อยู่ตามวัดวาอารามต่างๆเอามาหลอมใหม่อ่ะ
อย่าลืมว่าเตาหลอมอ่ะนี่มันของยุคใหม่ถ้าคุณเอาของเก่ามาหลอม
เอาเขาใช้เทคนิค ย้อนยุคอีกอ่ะแต่เขามีความรู้
ก็ถ้ามันทำได้ก็ให้มันทำแล้วกัน <laughs>
เราก็แพ้เขาเหมือนกัน
แพ้ได้ไงอ่ะคุณดูเป็นไหมอ่ะต่อให้ทำในยุคนี้
นั่นไง
แล้วอายุมันได้ไหม
เราก็ทำให้เก่าได้ไหม
ผิวเอยออกไซด์เอย
ทำให้เก่าได้ไหมผิวออกไซด์
ถ้าคุณดูไม่เป็นถ้าคุณดูเป็นคุณก็โดนนะ
โดน
คุณ
<laughs> เนี่ยผมกำลังยิงคำถามมาตรงจุดนี้
ต้องเรียนรู้ก่อนว่า
ต้องเห็นเหรียญแท้ด้วย
คุณต้อง ก็ที่บอกอะความจริงเรียนรู้กันแบบโบราณมันมีประโยชน์ว่าคุณต้องเห็นเหรียญแท้เยอะๆเห็นของแท้บ่อยๆ
ครับ ครับ
และจำให้ติดตา
ครับ
และคุณจะไม่โดน
อืมไม่ได้จำตำหนิแน่นอน
คือ ก็บอกแล้วสมัยโบราณเขาเรียนว่าให้ดูเนื้อกับดูพิมพ์
ครับ
เข้าใจดูเนื้อดูพิมพ์ใช่ไหมโบราณสอนมาว่าดูเนื้อดูพิมพ์
อืม ครับ
ดูตำหนิก็ตายอะสิ
ผมว่ามันก็มีโอกาส
ตำหนิมันจะล็อกไงว่าเฮ้ยจะมีตำหนิตรงนี้ตรงนี้ ไม่ใช่เนื้อกับพิมพ์
อ้าวบางคนก็บอกว่า ถ้ามาจากบล็อกบล็อกเดียวกันอย่างน้อยมันก็ต้องมีร่องรอยให้เห็นแบบตำหนิคล้ายๆกัน
ถ้าพูดกันได้ง่ายนะ บล็อกหนึ่งบล็อกทำพระทุกองค์เป็นไปไม่ได้
ครับ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นบล็อกหนึ่งบล็อกเวลากดเหรียญลงไปหนึ่งเหรียญน่ะ
ครับ
เหรียญที่2เหรียญที่3เหรียญที่4เหรียญที่5เหรียญที่6 มันจะชัดเหมือนกับเหรียญแรกไหม
ครับ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเอาแค่พระบล็อกเนื้อดินเนื้อผงอะไรต่างๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆทางกายภาพ
เอาง่ายๆ
ตั้งแต่องค์แรกนี้หน้าคมชัดกิ๊บเลยบางองค์
ถึงบอกว่าคุณต้องดูว่าอ่ะเหรียญหล่อยังไงมันก็ไม่เหมือนกันหรอกร้อยทั้งร้อยเพราะหล่อโบราณ
ครับ ครับ
ผิวมันไม่เหมือนกันแน่นอนทั้งร้อยองค์พันองค์หมื่นองค์
handmade จริงๆอุณหภูมิด้วยอะไรด้วยองค์ประกอบต่าง
อ่ะแม้แต่หล่อและปั๊มอัดแรงเนี่ยมันก็ไม่แตกต่างกันมาก
ๆครับ
เพราะว่ามันจะมีจุดให้ดูอยู่ไม่ใช่ไม่มี
อืม ครับ ครับ
บล็อกแกะมือ
ครับ
ต่อให้ใช้คอมพิวเตอร์ถอดนะหรือใช้บล็อกเดิมมาถอดอ่ะ
ครับ ครับ
ผิวมันก็ไม่ได้
อ่า
วิทยาการอ่ะ
พยายามจะเก่าก็เก่าไม่ได้จริงๆแต่ต้องเห็นของจริงและรู้จากวิวัฒนาการจริงๆในการจัดทำ
ไม่ได้ คุณต้องรู้ก่อนต้องรู้จริงๆอ่ะ ว่ามันเป็นยังไง
เออ
เนื้อโลหะวิทยาการแล้วก็
ครับ
ค่าการเวลา
อ่า
นี่คือประสบการณ์ทั้งหมดต้องมาใช้เกิดประโยชน์กับเรา
ครับไม่ใช่แค่ฟัง
ก็บอกแล้วทุกข้อมูลเป็นข้อมูลดิบ คุณก็วิเคราะห์
ครับ
ว่าแบบนี้มันเกิดประโยชน์กับเรานะ
ครับ
และเราสามารถเอาไปใช้ได้จริง
อืม
ว่าเฮ้ยเรียนรู้แบบนี้มันเป็น
ครับ ครับ
เรียนรู้แบบนี้มันทำให้เราเป็น
ครับ
เรียนรู้แบบนี้มันทำให้เราไม่เป็น
ครับ
ก็แยกแยะ
อ่า
คนเราทุกคนมีปัญญา
โอ้วันนี้คุยกันยาวเลยนะเอางี้ละกันบทสรุปของวันนี้เฮียต้องการให้ผู้ที่เข้ามาศึกษา
คุณก็พิจารณาเอา
ได้รู้อะไรบ้างเอาแบบบทสรุปเลยสั้น
มันจะไม่สั้นนะดิ
ๆเอาแบบ เขาได้ประโยชน์อะไรในคลิปนี้
อ่ะงั้นก็สอนแบบโบราณอ่ะข้อแรกก็หาของแท้ๆมาดูก่อน
ครับ อือฮึ
แท้จริงๆมันเป็นยังไงหาให้ได้ก่อน
ครับ ครับ
ข้อ2ก็คือเรียนรู้จากความรู้ที่มันมีอ่ะ
ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงอ่ะมันเป็นข้อมูลดิบ
ครับ
คุณก็พิจารณาทีละจุดทีละจุดทีละจุด
ครับ
ว่าอ่ะสมมุติเราไปเข้ากลุ่มนี้แล้วอ่ะเราเรียนรู้แล้วอ่ะ
ครับ
มันทำให้เราเป็นมากขึ้นไหม
อ่าฮะ
เรียนรู้แบบนี้แล้วอ่ะกลุ่มนี้สอนอีกแบบนึงกลุ่มนี้สอนอีกแบบนึงกลุ่มนี้สอนอีกแบบนึง
ครับ ครับ ครับ
คุณเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นแล้วเรียนรู้แล้วอ่ะทำให้คุณดูเป็นมากขึ้นไหม
ครับ
หรือคุณต้องเข้ากลุ่มนั้นตลอด เพื่อไปเช็คแล้วคุณก็ไม่เป็น
ครับ
ถ้าอย่างนั้นผมแนะนำว่าอย่าเก็บ
อ่า
เข้ากลุ่มนั้นคุณต้องได้ความรู้กลับมาและดูให้เป็น
ครับ
ดูเป็นแบบว่าไม่ใช่ว่า อยู่กลุ่มนี้แท้
ครับ
ไปกลุ่มมันไม่แท้
ครับ
ไปกลุ่มมันแท้ไปกลุ่มไม่แท้ แล้วมันจะแท้กลุ่มไหนวะ
อื
คือคุณต้องพิจารณาเอง
ม ครับ
เหมือนการศึกษา ทางพระพุทธศาสนา
ครับ
คุณเชื่อพระองค์ไหนเชื่อสงฆ์องค์ไหน แม่ชี
ครับ
ฆราวาส
ครับ
เนน
ครับ
หรือเด็ก
อือฮึ
หรือใครก็ได้ที่คุณศรัทธา เชื่อแบบไหนคุณก็จะได้ผลแบบนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวคุณว่าณวันนั้นอ่ะคุณจะรู้เท่าทันณจุดนั้นนั้นไหม
อื
ว่าคุณจะหลุดจากความสงสัยไหมเวลาคุณเข้าไปอยู่ในกลุ่มพระกลุ่มนั้นแล้วอ่ะ
ม ครับ
คุณหลุดจากความสงสัยของตัวคุณเองไหม
อื
ได้ความรู้ไหมได้ประโยชน์ไหม
ม ครับ
อย่างนั้นจะมีประโยชน์กว่า
อืมครับผมขอบคุณมากเลยนะครับเฮีย ครับเพื่อนๆนะครับก็อย่างน้อยก็ใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้ก็ไม่ได้ประโยชน์ หรือได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็นำไปพิจารณาเอาเองนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับนามัสเตครับ